ผมไม่ได้เมา ผมเมาได้ยังไง ผมเมานะ ผมไม่ชอบนายอภิสิทธิ์ สาดแม่งโคตรได้ ในรุ่นไม่พอใจเนี่ย แม่ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส ฟังเพลงดีกว่า มักเพลงหยังสอบเพลงหยังขอมาได้เลยครับเด้อบ่ว่าสตริงลูกทุ่ง สากลและโลกนี่ก็มี <laughs> ผมเป็นคนหน้าตาดีครับแต่ว่าบ่อยากเปิดเผย ไม่ฟัง เอาเพลงของไอ้ไหมนะครับเด้อรักเธอมากลาง <laughs> ฮักของอา คือจังน้ำข้างยาก่อนสิแก่ มีเพื่อนคือเลไลมาแล้ว แหวน ในยามเดียวดาย สาแสงกันทางที่บางคนมาไล่ความกังวลจากหัวใจ ฉันมอง มาอยู่ใกล้ๆในฝันบ่ท่านบอกน้องเลยว่าแม่น จะมีแฟนมาตัดหน้ากัน เจ็บปาน้ำคาถือแสงตะเวนสาดใส ผมไม่ได้เมากาวเลยครับ <laughs> อยากรู้ครับว่าผมเมาอย่าง ผมเมารัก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  รักกระปิดรักกระเปิด <laughs> โอ้ยตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพโดนเนี่ย แม่งสาดรถก็ติด <laughs> เสียงเพลงได้จบแล้วเสียงล่ำสีดังเสียงแค้นสีดังต่อ ขอเสนอพี่น้องแบบล่ำเลียงต่อก่อน มื้อนี้ทีมงานประถมนำนิทานเรื่องบุญได้หาบบาปได้หิวมาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่ง บุญได้หาบบาปได้หิวนี่เป็นนิทานแจมสมัยใหม่พี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ดหยังกระดอมได้คือดามดังกระทำ ไผสร้างบาปสร้าง กุศลไว้ก็รับบุญรับกุศลนั่นไปไผสร้างกรรมทำเวรก็รับกรรมรับเวรไป เพิ่นว่าบาปกรรมบุญทดแทนกันบ่มีได้ ให้อยู่ให้แรงใจกันสอดแจ้ง กับนิทานเรื่องบุญได้หาบบาปได้หิว <coughs> วันนี้ถึงเวลาที่พาตานไขนิทานออกมาว่า เชิญประชาทุกท่านมาม่วนซื่นม่วนสะอ่อน ฉากแรกพบกับย่าพ่อโกเมนคุณแม่ สุกัญญา แสดงในเรื่องท่านเศรษฐีผู้รวยใหญ่ พ่อโกเมนแม่สุกัญญามีลูกนำกันสองคน คนแรกชื่อวันลบคนสองชื่อสุพรรษาคนปลายรุ่นอาย มีความหักก็เลยพักการเรียน เป็นจังใดน้อเนี่ยพอโกเมนแม่สุกัญญาเอ้ยขอ เป็นจังใดมาจังใดกล่าวต้านให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งก่อนนะ บ๊ายบาย